สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมา เล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่ผมตั้งใจที่จะมา ทำวิธีการ ตั้งแต่ ต้นจนจบเลยนะครับสำหรับการถอนเหรียญกัน นะครับ โดยที่ เพื่อนๆนะครับ เล่น เกม Maple Story โดยปกติอยู่เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เหมือนผมเนี่ยเล่นอยู่อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว เราก็จะทำการแลกเปลี่ยนเนโซนะครับ โดยปกตินะครับ มันจะอยู่ ปุ่ม I นะครับ เพื่อที่จะเปิดไอเทมขึ้นมานะครับ พอเปิดมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ด้านล่าง มันจะมีคำว่า เนโซอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป นะครับ เราจะเห็นว่า เงินในเกมที่เราเรียกว่า เนโซเลต นะครับ เราจะแลกเปลี่ยนไปเป็นเนโซ นะครับ ซึ่งเนโซเลต เป็นเงินที่ใช้ในเกมนะครับ เราได้จากการตี monster หรือเราได้จากการตีบอส และได้รางวัลต่างๆพวกนี้ เสร็จแล้ว เราจำเป็นต้องไปแลกเปลี่ยนนะครับ หรือคล้ายๆว่าเป็นการมิ้น เนโซ นะครับ เพื่อเราจะแลกเปลี่ยนจากเนโซเลตไปเป็นเนโซนะครับ ซึ่งเนโซเนี่ยเราจะไปใช้ในตลาดได้นะครับ ก็เราสามารถกด confirm ได้เลยครับกดตามนี้นะครับ ลองดูนะ ใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ จากเดิมเนี่ยผมมีอยู่ 985,000 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาไปเป็น 1 ล้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับถ้าเราเช็คแบบนี้แล้วนะครับว่ามันเป็นศูนย์คือหมายถึงว่ามัน ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้แล้วนะครับ นั่นแปลว่า ตอนนี้เงินเนโซของเรานะครับ จะกลายเป็น 1 ล้านทันทีนะครับ ลองเช็คดูตรงนี้ก็ได้ครับ เราเอาเมาส์ ไปชี้ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเนโซจะเป็น 1 ล้านเนโซเลตจะเป็น0แล้ว นะครับ นั่นแปลว่า ตอนนี้เราแลกเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปของเราก็คือว่าเราจะต้องไปที่หน้าเว็บ นะครับ อ่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำถัดไปก็คือการ connect wallet ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต connect แป๊บหนึ่งนะครับ โดยที่ผมจะต้องทำการ connect MetaMask นะครับ ตามนี้ นะครับ ซึ่งผมเชื่อมต่อกับ Hardware Wallet ของผมนะครับ ก็คือตัว Trezor นะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต กรอกตัวเลขสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เชื่อมต่อตัว Hardware Wallet นะครับ ก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเนาะอ่ะคราวนี้ พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็จะเห็นตัวละครของเราแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราจะเห็นตัวเลขเงินของเราถ้า เมื่อเราคลิก โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ โอเคไหม นะ วิธีการถัดไปก็คือว่า เมื่อเราเข้าสู่หน้านี้ใช่ไหมครับ เราจะไปที่บริเวณตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า swap and swap นะครับ swap and swap เนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนที่เราจะแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ถ้าเรากดคำว่า max นะครับ มันจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่เอามาทั้งหมดนะ ผมจะเอามาแค่ 1 ล้าน นี่นะครับ 1 ล้านเนโซ นะครับ และ ผมจะแลกได้เป็น 10 เหรียญ NXPC นะครับ ตามนี้นะ ตามนี้นะครับ ซึ่ง balance ผมมีอยู่ประมาณ 0.97 นะครับ ผม กดคำว่า swap ตามนี้นะ ไปอย่างช้าๆนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ Trezor จะต้อง confirm ที่ ตัว Trezor อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็กดเข้าไป นี่ครับ ผมกดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ โอเค complete นั่นแปลว่า ทำการ swap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดปิดมา ขออนุญาตไปเช็คที่ตัว MetaMask นะครับเช็คเข้าไป นะครับ เราจะเห็นเหรียญ NXPC อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม มีอยู่ 10.97 NXPC นะครับ หรือ ประมาณ 9.62 ดอลลาร์ นะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะย้าย นะครับ ไปอยู่ใน นี่ตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตแอดเข้าไปก่อน นี่ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะย้ายเหรียญนะครับ ไปอยู่ใน เชนของ Avalanche Network C Chain นะครับ หรือ AVAX นั่นแหละนะครับ ก็เพียงแต่คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาดู ข้อมูลของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิก ที่หน้าเว็บนะครับ คำว่า Warp นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับได้นะครับ โดยที่เราเปลี่ยนจากเหรียญ NXPC นะครับ โดยที่ย้ายจาก Chain Genesis นะครับ ไปเป็น AVX หรือ AVAX Chain นั่นแหละ นะครับ ตามนี้ ผมกดตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับ ผมกดคำว่า max นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ประมาณ 10 นะครับ ถ้าผมกด swap ไปเนี่ย ผมทวนตรงนี้ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ นะมันจะมีค่าฟรี อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เราก็กดคำว่า warp เข้าไป นะครับ เหรียญ จะย้ายจากเชนของ Genesis นะครับ ไปเป็น AVAX ทันทีนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเรากด MetaMask นะครับ แล้วเราเลือกเชน AVAX นะครับ มันจะมาปรากฏที่ตรงนี้ โอเคนะครับ และเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ในเชน AVAX แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะโอนเงินนะครับ หรือโอนเหรียญเนี่ยนะครับ ไปยัง เว็บเทรดอื่นๆได้ อย่างเช่นเว็บเทรดของ Binance ได้เลยนะครับ เพราะว่า ของ Binance เนี่ยนะครับ จะรองรับตัว AVAX เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเนาะสำหรับการถอน นะครับ ซึ่งผมอัปเดต สำหรับวันที่ ปลายเดือนนะครับ มิถุนายน 2568 นะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะ สำหรับการถอน ซึ่ง บอกอีกทีหนึ่งว่า สำหรับการเล่นเกม MapleStory N นะครับ สามารถที่จะเอิร์นได้จริงๆนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ กว่าจะ earn ได้นะครับ แล้วก็ถอนได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่เกินจาก ความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ สามารถทำได้แน่นอน วิธีการก็จะประมาณนี้ครับผม งั้นฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะครับ และกด Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ